สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้มิตรก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศดำลอยมาเต็มเลยนะเพื่อนๆ ชาตินะคะ ธรรมชาติบ้านเรานะคะ ธรรมชาติบ้านเราสวยงามค่ะ สวยงามจริงๆนะคะเพื่อนๆ อากาศตอนเช้านะคะ มาเดินมาทางนี้นะคะเห็นไหมคะสวยงามมากๆเลยเช้าอยู่นะคะเพื่อนๆ มิตรก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ยามเช้านะคะ หลังจากฝนตกเนาะ เห็นไหมคะ เมฆกระจาย ไปทั่วเลยนะคะเพื่อนๆ ฝนตก คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ดำลอยมาเต็มเลยนะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ สวยงามมากๆเลย บรรยากาศยามเช้าดำลอยมาเต็มเลยนะเพื่อนๆ บรรยากาศที่สวยงามๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ อยู่ทางโน้นนะคะภูเขานะคะ เอานะคะ ไม่ได้เดินมาทางนี้หลายวันแล้วนะคะเพื่อนๆเอานะคะ ไม่ได้เดินมาทางนี้หลายวันแล้วนะคะเพื่อนๆ นะคะ ดูนะคะ ฝั่งโน้นนะคะพระอาทิตย์จะขึ้นฝั่งโน้นแต่ยังไม่ขึ้นตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเช้ามืดอยู่ยัง สวยงามนะคะสวยงามมากๆเลย บรรยากาศยามเช้า เห็นไหมคะเมฆดำลอยมาเต็มเลยนะคะตอนเช้าๆนะคะ ฝนตกดีมากๆเลยนะคะ ก็ช่วงนี้ก็หน้าฝนด้วยนะคะ หน้าฝนด้วยฝนก็เลยตกดีนะคะเพื่อนๆ ให้ดูรอบๆนะคะรอบๆนะเห็นไหมคะ ดูทางโน้นนะคะภูเขานะคะ เห็นไหมคะเมฆดำลอยมาเต็มเลยนะคะตอนเช้าๆนะคะ ฝนตกดีมากๆเลยนะคะ ตกดีมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดูทางโน้นนะคะภูเขานะคะ นะคะ ดูนะคะ ฝั่งโน้นนะคะพระอาทิตย์จะขึ้นฝั่งโน้นแต่ยังไม่ขึ้นตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเช้ามืดอยู่ยังเห็นไหมท้องฟ้าข้างบนนะคะ เมฆลอยมา ตื่นมาเช้าๆนะคะเสียง ธรรมชาติ ดำนะคะ อากาศตอนเช้านะคะ มาเดินมาทางนี้นะคะเห็นไหมคะสวยงามมากๆเลยตกดีมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตกดีมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เมฆกระจาย ไปทั่วเลยนะคะเพื่อนๆ ฝนตก ดำลอยมาเต็มเลยนะเพื่อนๆ ดำนะคะ อยู่ทางโน้นนะคะภูเขานะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้มิตรก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะท้องฟ้าข้างบนนะคะ เมฆลอยมา สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้มิตรก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนองนะคะเห็นไหมคะ น้ำนอง ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะเดี๋ยวก็ทำเกษตรกรรมกันแล้วนะคะชาวบ้านชาตินะคะธรรมชาติบ้านเราค่ะ ธรรมชาติบ้านเราสวยงามค่ะสวยงามจริงๆนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้มิตรก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ให้ดูรอบๆนะคะรอบๆนะเห็นไหมคะ เมฆกระจาย ไปทั่วเลยนะคะเพื่อนๆ ฝนตก ฝนนองนะคะเห็นไหมคะ น้ำนอง ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะเดี๋ยวก็ทำเกษตรกรรมกันแล้วนะคะชาวบ้านเห็นไหมคะเมฆดำลอยมาเต็มเลยนะคะตอนเช้าๆนะคะ ฝนตกดีมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้มิตรก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ดำนะคะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนด้วยนะคะ หน้าฝนด้วยฝนก็เลยตกดีนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้มิตรก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้มิตรก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนองนะคะ เห็นไหมคะ น้ำนอง ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ เดี๋ยวก็ทำเกษตรกรรมกันแล้วนะคะ ชาวบ้านค่ะ นะคะ